บทที่สาม เสียใจกับเรื่องเดิมๆ อาริตากินยาบำรุง ตามด้วยน้ำเปล่า ก่อนจะเข้าห้องน้ำเพื่ออาบน้ำนอน พอถอดกางเกงก็ใจหายวาบ เมื่อพบว่ามีเลือดสีแดงจางๆ เปื้อนติดกางเกงชั้นใน หญิงสาวถอยไปยืนพิงผนังห้องน้ำเย็นเฉียบ ทุกทีไม่มีเลือดนี่ ทำไมครั้งนี้ถึงได้ ความทรงจำนึกไปถึงตอนที่โดนเตชัดร่วมรักอย่างรุนแรง หยดน้ำอุ่นๆก็รินไหลอาบสองแก้ม บ้าจริง ทั้งที่บอกไว้แล้วว่าทำเบาๆ แต่เขาไม่เคยฟังและทำตามที่เธอร้องขอเลย ผู้ชายคนนี้ช่าง เธอเม้มปากแน่น มือลูบท้องน้อยไปมา มันเป็นความผิดพลาดของเธอเองที่ไม่ได้คุมกำเนิด เพราะหลังจากที่แต่งงานกันมา เขาไม่เคยแตะต้องเธอเลยตลอดครึ่งปี เพิ่งจะมามีอะไรกับเธอเมื่อเดือนที่แล้วครั้งเดียว แล้วก็มาร่วมรักกับเธออีกครั้งก็วันนี้นี่ล่ะ ไม่นึกเลยว่าจะท้อง ถึงจะไม่ได้อยากมีลูก แต่พอรู้ว่ามีอีกหนึ่งชีวิตน้อยๆเกิดขึ้นในครรภ์ สัญชาตญาณของความเป็นแม่ ก็บอกเธอว่า เธอจะต้องปกป้องเด็กคนนี้ไว้ให้ได้ เธออาบน้ำด้วยใจที่ไม่สู้ดีนัก ก่อนจะสวมชุดคลุม แล้วขึ้นไปนอนตะแคงบนเตียง หยดน้ำอุ่นๆ ไหลลงมาจากดวงตาอย่างต่อเนื่อง ในวันวาน เธอขบคิดอยากทำทุกอย่างเพื่อให้สามีรัก แต่ในวันนี้ เธอคิดหนักว่าต้องทำยังไง เขาถึงจะยอมหย่าให้เธอเสียที เสียงทุบประตูดังครึกโครม ทำให้เธอสะดุ้ง ดวงตาคู่โตเบิกกว้าง รีบยันกายลุกนั่ง อาริตา ฉันรู้นะว่าเธอยังไม่หลับ ทำไว้แสบมากนี่ เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เธอลงกลอนห้องครัวไว้นี่ แล้วเขาออกมาได้ยังไงกัน พลันก็นึกขึ้นมาได้ จริงสิ หน้าต่างห้องครัว เขาคงออกมาทางนั้นแน่ๆ คุณหมอไปนอนเถอะค่ะ จะมาทุบประตูห้องของอายทำไม ก็ตกลงกันไว้แล้วนี่ ว่าเราจะนอนแยกห้องกัน ออกมาคุยกันก่อน ไม่ค่ะ เธอยืนยันเสียงแข็ง เตชัดหรี่ตามองประตูห้อง เขาเป็นเจ้าของบ้าน แค่หาวิธีเข้าไปในห้องของเธอนะหรือ ไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่ตอนนี้เขาคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เลยหมุนตัวกลับลงไปชั้นล่าง สิ่งที่เขาควรจะทำโดยไม่ให้เธอรู้ก็คือ ติดกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านและบริเวณห้องโถงซะ ประโยคหนึ่งของป้าข้างบ้าน ยังดังก้องอยู่ในสมองจนเขาเจียนคลั่ง วันนี้ป้าเห็นมีผู้ชายมาหาเมียคุณด้วยล่ะ ชายหนุ่มกัดฟันกรอด มันจะมากเกินไปแล้ว มีผัวแล้วยังมีผู้ชายมาหาถึงบ้านอีก เขาจะต้องหาหลักฐานมามัดตัวเธอให้ได้ คนอย่างเธอ ถ้าไม่มีหลักฐาน ก็ไม่มีวันยอมรับความผิดของตัวเองหรอก เช้าวันใหม่ เตชัดไปทำงานตั้งแต่เช้า ส่วนอาริตานั้นตั้งใจจะออกจากห้องนอนตอนสาย เพราะไม่อยากเจอหน้าเขา บ้านยังคงเงียบเชียบและเงียบเหงา เธอเข้าครัวแล้วทำไข่เจียวกินกับข้าวอย่างง่ายๆ เลือดไม่ออกจากช่องคลอดแล้ว แต่ก็ไม่สบายใจอยู่ดี เลยว่าจะไปหาหมอ เธอฝืนกินข้าวได้เพียงไม่กี่คำ ก็วิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำจนตัวโก่ง ดูเหมือนอาการแพ้ท้องจะเริ่มหนักขึ้นทุกที เธออาบน้ำเปลี่ยนชุด เป็นเสื้อยืดกับกางเกงขายาว ขับรถจักรยานยนต์ไปที่คลินิก ที่ตนเพิ่งไปมาเมื่อวาน นายแพทย์วิชาญทำการอัลตราซาวด์หน้าท้องอย่างละเอียด ก่อนจะบอกว่า ถ้ามีเลือดออก ก็จะอยู่ภาวะแท้งคุกคามนะครับ เดี๋ยวหมอจะฉีดยากันแท้งให้ ให้ยากันแท้งไปกินด้วย ระยะนี้กินเช้าเย็นไปเลย ไว้มั่นใจว่าเลือดจะไม่ออกอีก ก็ค่อยเหลือแค่เม็ดเดียว อย่าเดินเยอะ อย่าเครียด อย่าขึ้นลงบันไดบ่อยเกินไป ห้ามยืนนานๆ และงดการมีเพศสัมพันธ์ไปก่อนนะครับ ค่ะคุณหมอ ลูกยังแข็งแรงดีใช่ไหมคะ หัวใจเขายังเต้นดีอยู่ครับ แต่ถ้าเลือดออกมันก็ต้องระวังให้มากๆ เพราะอยู่กลุ่มเสี่ยง แค่รู้ว่าลูกหัวใจเต้นอยู่ เธอก็โล่งใจ แต่ก็ยังเป็นกังวลอยู่ เธอจะสามารถประคับประคองการเดินทางเก้าเดือนนี้ ให้อยู่รอดปลอดภัยได้หรือเปล่า ค่ะ ฉันจะระวังให้มากๆ ฝากครรภ์เลยไหมครับ หมอจะได้ทำสมุดสีชมพูให้ ฝากเลยก็ได้ค่ะ คุณหมอผลัดจากเตียงไปนั่งที่โต๊ะทำงาน เปิดลิ้นชักหยิบสมุดบันทึกแม่และเด็กสีชมพูออกมา เขียนชื่อนามสกุลของเธอที่หน้าปก แล้วเริ่มบันทึกรายละเอียดของการตรวจครั้งนี้ เดี๋ยววันที่สิบแปดมาตรวจเลือดคุณแม่นะครับ ค่ะคุณหมอ เสร็จแล้วครับ ไปรอรับยาได้เลย ส่งสมุดให้ เธอยกมือไหว้ ก่อนรับมาถือไว้ แล้วลุกเดินออกจากห้อง รู้สึกเหมือนพื้นจะโคลงเคลงชอบกล อีกไม่นาน เธอคงขับรถมอเตอร์ไซค์เองไม่ได้อีก หลังจากรับยาแล้ว อาการเวียนหัวก็เบาลง เธอกลับบ้าน พบว่าพี่ชายสูบยายืนรออยู่นอกรั้ว มาแล้วเหรอ มีหน้าล่ะ กดกิ่งเท่าไหร่ก็ไม่โผล่หัว ไปไหนมาล่ะ เรื่องของอายค่ะ ตอบเมินเฉย เธอเลื่อนรั้วเปิด แล้วเข็นรถเข้าไปในเขตบ้าน อุดมก็ทำหน้าด้านเดินตามเข้ามา ทั้งที่ไม่ได้รับอนุญาต นี่พี่ เธอแหวแวด เข้ามาทำไม ออกไปเลยนะ ไอ้เตไปทำงานเหรอ ทิ้งก้นยาสูบ แล้วเดินล้วงมือเข้ากระเป๋า ก่อนจะเดินลอยหน้าลอยตาเข้าบ้าน อาริตารีบเอารถไปเก็บในโรงจอดรถ ก่อนจะเดินแกมวิ่งเข้าบ้าน พบว่าพี่ชายนั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟาที่ห้องโถง เดี๋ยวนี้ไอ้เตมันทำหยิ่ง ตั้งแต่มันแต่งงานกับมึง มันไม่เคยติดต่อหากูเลย กูโทรหาก็เสือกเปลี่ยนซิม มันทำเหมือนไม่อยากมีกูเป็นเพื่อนอีก ก็สมควรค่ะ พี่ไปทำอะไรกับเขาไว้บ้างล่ะ เธอสวนทันควัน ที่กูทำ มันก็ดีแล้วนี่ มันเป็นหมอ มันมีเงินเยอะ แบ่งปันให้เพื่อนเอาไปใช้หนี้สักสองสามล้าน จะเป็นไรไปวะ มันสมควรที่ไหนล่ะ เพื่อนเลวๆอย่างพี่ ใครๆก็ไม่อยากคบ แถมยังลากอายมาเกี่ยวข้องด้วยอีก อุดมตาวาวโรด แล้วมันไม่ดีตรงไหนวะ กูรู้ว่ามึงชอบไอ้เต กูอุตส่าห์ช่วยมึงสมหวัง ได้แต่งงานกับมัน มึงควรขอบคุณกู ไม่ใช่มาตำหนิ รู้ไหมไอ้น้องเฮงซวย ใช่ อายชอบคุณหมอ แต่ไม่ชอบวิธีการบ้าๆนี่ของพี่เลย ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากย้อนเวลากลับไป จะได้ไม่ต้องติดกับดักงี่เง่านี่ กับดักงั้นเหรอ มึงได้เป็นเมียมัน ไม่ดีใจหรือไง ไม่สักนิดค่ะ ตอบโดยไม่ต้องเสียเวลาคิด ไม่ดีใจเลย คุณหมอเขาเป็นเพื่อนของพี่นะคะ ทำไมทำแบบนั้น ทำไงได้วะ ก็กูมันไม่มีทางเลือก เจ้าหนี้กูโหด เกิดกูโดนมันฆ่าตายขึ้นมา จะทำไง ฮึ หญิงสาวแค่นเสียง สุดท้ายก็รักแต่ตัวเองสินะ อุดมลุกพรวด เสียงกร้าว เออ ใช่ กูมันรักแต่ตัวเอง แล้วไงวะ เป็นใครก็ต้องรักตัวกลัวตายกันทั้งนั้นแหละ พี่เปลี่ยนไปมาก ตั้งแต่ไปยุ่งกับไอ้ยาเสพติดนั่น อย่ามาปากดี ไปเอาเงินไหมกูซะ สองหมื่น อาริตาเม้มปากแน่น ไม่มี ทำไมจะไม่มี เป็นถึงเมียหมอแท้ๆ ไหน เอากระเป๋ามึงไม่ดูสิ กระชากกระเป๋าที่เธอสะพายไว้ที่ไหล่ แต่เธอพยายามเบี่ยงตัวหลบและยื้อไว้ อย่ามาละลาบละล้วงกันนะพี่ดม อีนี่ ผลักอาริตาอย่างแรงจนล้ม ก่อนจะรีบควานดูในกระเป๋า เจอแต่ถุงยา ยาอะไรของมึงวะ อุดมหยิบซองในถุงมาอ่านดู ยาบำรุงครรภ์ ยากันแท้ง เอาคืนมานะพี่ เธอบอกเสียงอ่อนละโหย เจ็บจี๊ดที่ท้องจนลุกไม่ไหว แม้จะฝืนยันตัวลุกแล้วก็ตาม นี่มึงท้องเหรอ เธอไม่ตอบ และนั่นก็ถือเป็นการตอบรับโดยปริยาย อุดมหัวเราะลั่น <laughs> ดีเลยสิวะ ผัวมึงคงรักคงหลงมากขึ้น เมียกำลังจะมีลูกให้ มึงก็ออดอ้อนขอเงินมันเข้า ขอมาเยอะๆ มันพร้อมเปย์มึงอยู่แล้ว พูดพลางก้มมองในกระเป๋า เชี่ย เงินมีแค่สามร้อยบาทเนี่ยนะ มันให้มึงมีเงินติดตัวแค่นี้เหรอ อาริตากัดปากล่างแน่น อย่ามายุ่งน่า เงินแค่นี้จะไปพออะไรวะ มึงนี่มันโง่จริงๆ หัดออดอ้อนผัวซะมั่ง บื้อแถมโง่ บริพาทอย่างไม่เกรงใจ พร้อมปากระเป๋าทิ้งลงพื้น ก่อนเหลือบตาเห็นนาฬิกายี่ห้อดัง วางอยู่ตรงชั้นวางโทรทัศน์ เขารีบปรีไปคว้ามาลูบๆคลำๆ ด้วยดวงตาเป็นประกาย โอ้ นาฬิกาฝังเพชร กูเอาอันนี้ก็แล้วกัน แล้วอย่าบอกผัวมึงล่ะ พูดจบก็ผิวปากหวือเดินออกจากบ้านไป อาริตากำมือแน่น ถ้าไม่ได้กำลังท้องอยู่ เธอจะไปกระโดดถีบใส่อุดมสักที ทำไมเขาถึงได้เห็นแก่ตัวนักนะ เธอนั่งอยู่อย่างนั้น จนเริ่มรู้สึกดีขึ้น ถึงได้ลุกไปเก็บยาเก็บกระเป๋า เป็นจังหวะเดียวกับที่เสียงรถยนต์คุ้นหูแล่นมาพอดี เธอตัวชาวาบ รีบขึ้นห้องนอนขังตัวเองไว้ในนั้น เพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับสามี สิบนาทีต่อมา เขาเคาะประตูเรียกเธอ อาย เธอเห็นนาฬิกาที่ฉันวางไว้ที่ชั้นหรือเปล่า เธอใจหาย อะไรจะซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนั้น จากที่คิดจะเก็บตัวเงียบๆอยู่ในห้อง เลยตัดสินใจเปิดประตูไปเผชิญหน้ากับเขา จะบอกเขาไปตรงๆ ว่าอุดมเป็นคนเอาไป แต่ไม่ทันได้อ้าปากพูดอะไร เขาก็ชิงพูดเสียก่อน หวังว่าคงไม่ใช่เธอขโมยเอาไปหรอกนะ เท่านั้นแหละ เธอก็โมโหจนเผลอแหวแวด ใครจะไปอยากเอาของของคุณหมอคะ แต่งงานกันมาครึ่งค่อนปี สมบัติสักชิ้นของคุณหมอ อายยังไม่เคยแตะเลยนะ วันนี้แค่เปิดคลินิกช่วงเช้า ไม่มีเวรตรวจที่โรงพยาบาล เลยกลับบ้านไว กุสุมาผู้เป็นแม่ ได้โทรให้เขาเอานาฬิกาไปให้ที่บ้านใหญ่ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้ เขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดแม่แล้ว แต่สายมันมีปัญหานิดหน่อย แม่เลยให้เขาเอาไปซ่อมให้ เพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อวันก่อน เขาไปรับมาจากร้าน แต่ยังไม่ได้เอาไปให้แม่ จำได้ว่ามันอยู่ที่ชั้นสำหรับวางโทรทัศน์ ใจจริงไม่คิดหรอกว่าอาริตาเป็นคนเอาไป แต่พอเห็นหน้าเธอ ปากก็พลั้งไปแบบนั้นเอง พอจะขอโทษก็ดันพูดไม่ออก ก็แค่ถาม พี่ดมเป็นคนเอาไปค่ะ หัวคิ้วเข้มขมวดแน่น ไอ้ดมน่ะหรอ มันยังมาที่นี่ได้อีกหรอ มันไม่เคยเหยียบเท้ามาบ้านฉันนานแล้วนะ ฉันว่าเธอรู้เห็นเป็นใจกับมันมากกว่าละมั้ง หญิงสาวหน้าแดงสลับกับซีดขาว ไม่ใช่ค่ะ อายไม่เคยรู้เห็นเป็นใจ ปฏิเสธเหมือนตอนที่วางยาในเบียร์ให้ฉันกินจนฉันต้องมาแต่งงานกับเธอเลยนะ ถ้าไม่รู้เห็นเป็นใจ เรื่องมันจะมาถึงขั้นนี้หรือไง รวมทั้งนาฬิกาด้วย ราคาหลายแสนนี่ เธอคงเป็นคนยินยอมให้มันเอาไปเอง ไม่งั้นมันจะเดินเข้ามาหยิบในบ้านได้ยังไง อาริตากัดปากล่างแน่น พอที เธอไม่ต้องการอยู่ที่นี่ในฐานะภรรยาของเขาอีกต่อไปแล้ว หย่าได้ไหมคะ เขาอึ้งไปพักใหญ่ ก่อนแค่นยิ้ม ฉลาดดีนี่ เอาของมีค่าไปแล้ว ก่อนแต่งก็ได้เงินไปหลายล้านแล้ว ก็หาทางซิ่งเลยนะ เธอแค่นยิ้มกลับ ค่ะ อายมันเลว อายมันแย่ อายมันไม่ได้เรื่อง ให้มันจบแค่นี้เถอะค่ะ นาฬิกาน่ะ คุณหมอไปทวงกับพี่ดมเองเถอะนะคะ อายก็ไม่อยากยุ่งกับเขา อย่ามาประชดฉัน เขาตะคอก เธอจึงแหวกลับ ไม่ได้ประชดค่ะ อายพูดความจริง ในสายตาของคุณหมอ อายเป็นแบบนั้นไม่ใช่หรอคะ ทั้งเลว ทั้งแย่ แถมยังไม่ได้เรื่อง แล้วที่จะหย่า เพราะอายอยากหย่าจริงๆค่ะ อายไม่อยากมีสามีที่วันๆเอาแต่จับผิด พูดจาแดกดันให้รู้สึกแย่ และไม่เคยเห็นค่าของอายเลย เตชัดบทกรามแน่น ดวงตาคู่คมลุกวาว พูดลอดไรฟัน ได้ หย่าก็หย่า ไปเตรียมตัวเลย เดี๋ยวไปอำเภอกันวันนี้ บทที่สี่ หย่าสมรส ทั้งคู่นั่งอยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่อำเภอ ทั้งที่เจ้าหน้าที่พูดย้ำหลายครั้ง ว่าให้เขาเซ็นชื่อลงไปเพื่อหย่าขาดกับภรรยาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาเกือบแปดเดือน ทว่าเตชัดกลับเอาแต่กำด้ามปากกาไว้แน่น ไม่ยอมเซ็นสักที รู้ดีว่าทันทีที่จรดปลายปากกา เขาและเธอจะกลายเป็นคนอื่นต่อกัน ทำไมถึงรู้สึกเจ็บปวดที่ใจ เพราะความโมโหแท้ๆเชียว เขาถึงได้พลั้งปากตอบรับคำขอหย่าของเธอ เซ็นสักทีสิคะ อายจะได้กลับไปเก็บผ้าออกจากบ้านของคุณหมอสักที เธอเอียงหน้ามากระซิบข้างหูเขา ตอนนี้เธอเริ่มวิงเวียนศีรษะขึ้นมา ไม่รู้เพราะเครียดด้วยหรือเปล่า ใจคอไม่สู้ดีเอาเสียเลย แถมยังผะอืดผะอมอีก รู้แล้วน่า เขากระซิบลอดไรฟัน ก่อนตัดสินใจเซ็นชื่อตัวเองลงไปอย่างไม่เต็มใจนัก ก่อนจะเลื่อนกระดาษมาทางเธอเพื่อให้เธอเซ็นบ้าง อาริตามือชื้นเหงื่อ ใจเต้นตึกๆ เวียนหัว หน้ามืด ได้แต่ท่องไว้ว่า ตั้งสติหน่อยสิ อิสระอยู่ใกล้แค่เอื้อมนี้แล้ว อีกไม่นาน เธอจะไม่ต้องทนอึดอัดอยู่กับผู้ชายที่เกลียดชังเธอ เพราะถ้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่อไป หากเขารู้ว่าเธอท้อง เขาคงไม่ยินดีแน่ เผลอๆ อาจจะให้เธอไปเอาออกอีก ปลายปากกาจรดตรงช่องว่างที่ต้องเซ็นชื่อตัวเอง สีหน้าคุณไม่ดีเลยนะคะ จะเป็นลมหรือเปล่า เจ้าหน้าที่เอ่ยถาม และนั่นก็ทำให้เตชัดเหลือบมองภรรยาของตนอย่างพินิจ หน้าเธอซีดจนเกือบเขียว อาย เป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ มือใหญ่จับบ่าของเธอเขย่าเบาๆ ซึ่งเธอก็มืออ่อน จนปากกาหล่นจากมือ พร้อมๆกับสติสัมปชัญญะที่ดับวูบไป เฮ้ย อาย เขาอุทานลั่น รีบลุกมาช้อนร่างบาง ที่นั่งตัวอ่อนหมดสติบนเก้าอี้ ขึ้นอุ้มแนบอก ก่อนหันมาบอกเจ้าหน้าที่อำเภอว่า ไม่หย่าแล้วนะครับ ถือเป็นโมฆะไป ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับ เจ้าหน้าที่ถอนหายใจเฮือก ก่อนพูดเบาๆว่า ถ้ายังรักกันอยู่ ก็อย่าหย่ากันเลยค่ะ ชายหนุ่มชะงักเล็กน้อย ก่อนพยักหน้า ครับ จากนั้นก็เดินแกมวิ่ง อุ้มคนตัวเล็กขึ้นรถเพื่อไปโรงพยาบาล ตลอดทาง เขาจะหันมามองอาริตา ที่กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเบาะข้างคนขับ พร้อมความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในใจ เป็นห่วง แต่ก็โล่งใจที่ไม่ต้องหย่ากับเธอแล้ว นี่เขาเป็นบ้าอะไร ทำไมถึงรู้สึกขัดแย้งอย่างนี้ สรุปแล้ว เขารู้สึกยังไงกันแน่ เริ่มแรก เขาเคยสนิทกับอุดมมาก ในตอนนั้น อุดมทำงานเป็นวิศวกร มีน้องสาวน่ารัก เขาเห็นเธอมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งเติบโตเป็นสาวสะพรั่ง เธอน่าเอ็นดู ใส่ซื่อ ไร้เดียงสา จนกระทั่งวันเกิดอุดม ไม่ได้จัดปาร์ตี้อะไรใหญ่โต แค่กินเลี้ยงกันเองสามคน เขา อุดม และอาริตา อุดมเอายาปลุกอารมณ์ใส่ในเบียร์ให้เขาดื่ม เขาไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้ จนมีอะไรกับอาริตา ซึ่งเธอเองก็เร่าร้อนไม่ต่างกัน ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า มันคือแผนที่เธอและพี่ชายร่วมมือกัน อุดมเรียกเงินจากเขาสามล้าน เพื่อแลกกับการไม่เปิดเผยภาพที่เขานอนห่มผ้าผืนเดียวกับอาริตาบนเตียง เขายอมจ่าย แต่ไม่นึกเลยว่า อุดมจะนำภาพนั้นไปฟ้องแม่ของเขา แม่เป็นคนหัวโบราณอยู่แล้ว จึงบังคับให้เขาแต่งงานกับอาริตา ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เขาแทบไม่แตะเธอเลย เพราะรับไม่ได้กับการกระทำของเธอและพี่ชาย ทั้งๆที่เคยมองว่าเธอน่ารัก น่าเอ็นดู แต่พอนึกถึงสิ่งที่เธอกับอุดมทำเขาไว้ มันก็เอ็นดูไม่ลงอีก แม้จะทำห่างเหิน เย็นชาต่อเธอมากแค่ไหน แต่ลึกๆในใจ กลับรู้สึกว่าบ้านอบอุ่นขึ้น จนกระทั่ง เมื่อเดือนกว่าๆที่ผ่านมา ที่ได้ร่วมรักกับเธออีกครั้ง เขารู้สึกได้ถึงหัวใจตัวเองที่เต้นผิดจังหวะไปจากที่เคย และปรารถนาอยากกอดเธอไว้นานๆ เพราะตกใจที่ตัวเองมีความคิดแบบนั้น เขาจึงเริ่มห่างจากเธออีกครั้ง เลิกงานก็ดื่มแอลกอฮอล์แล้วกลับบ้านดึก แต่พอได้ยินว่ามีผู้ชายมาหาเธอที่บ้าน เขาก็ไม่พอใจ และโกรธ ถึงจะไม่อยากยอมรับ แต่ก็คงต้องยอมรับ เขาหลงรักเมียตัวเอง แต่เพราะกลัวความจริงของหัวใจ ถึงต้องยิ่งแสดงออกในทางตรงข้าม เขาจะติดกับดักด้วยการรักเธอไม่ได้เด็ดขาด อืม เปลือกตาบางขยับยุกยิก ก่อนจะลืมตาขึ้นมองเขาอย่างงงๆ ทำไมมาอยู่บนรถได้คะ น่าจะอยู่ที่อำเภอสิ เธอเป็นลม เขาตอบเสียงเรียบ ฉันกำลังจะพาเธอไปโรงพยาบาล ไม่นะคะ ปฏิเสธทันควัน ถ้าไปโรงพยาบาล เขาจะต้องรู้หมดแน่ว่าเธอกำลังท้อง อายหายแล้วค่ะคุณหมอ พาอายกลับไปทำธุระต่อที่อำเภอให้เสร็จเถอะนะคะ ไปตรวจเช็คร่างกายหน่อย เธอยังสาวยังแซ่ ทำไมเป็นลมง่ายจริง ควรได้รับการตรวจอย่างละเอียด เธอเริ่มร้อนรน ปกติเขาไม่เคยสนใจเธอเลยแท้ๆ แต่ทำไมวันนี้อยู่ดีๆก็นึกห่วงสุขภาพของเธอขึ้นมาได้ คืออายไม่เป็นอะไรจริงๆค่ะ อายดีขึ้นแล้ว เธอพูดปด อาการเวียนหัวยังคงมีอยู่ ถึงจะเบาลงบ้างแล้วก็ตาม เตชัดปลายตามองเธอแวบหนึ่ง ก่อนพูดเสียงกระด้างอย่างชัดเจนว่า ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล และนั่นก็ทำให้เธอรู้ว่า ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงความตั้งใจของเขาได้ เธอได้แต่บีบมือตัวเองแน่น ภาวนาให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี แต่ดูเหมือนว่าคำภาวนาของเธอจะไม่เป็นผล เพราะคุณหมอวิชาญเข้าเวรตรวจที่โรงพยาบาลพอดี ทันทีที่นายแพทย์สุตินารี เงยหน้าขึ้นเห็นคนไข้คนล่าสุด ที่ถูกประคองพาเข้ามาในห้องตรวจ ก็ถึงกับอุทาน อ้าว คุณอาริตานั่นเอง เป็นอะไรครับ เลือดออกอีกแล้วเหรอ เออ หญิงสาวเลิกลาก เงยหน้ามองสามีที่จับแขนเธอประคองไว้ เห็นสีหน้าของเขาเยียบเย็นจนน่ากลัวเลยทีเดียว รู้จักกันมาก่อนเหรอ เขาถาม คือ เธออ้ำอึ้ง คุณหมอวิชาญจึงเป็นฝ่ายตอบอย่างอารมณ์ดี เมื่อเช้าคุณอาริตาเพิ่งไปตรวจกับผมที่คลินิกนี่ครับ ผมก็ว่าอยู่ ทำไมนามสกุลภูบดินทร์เดชา เหมือนหมอเตเลย ภรรยาของผมเองครับ ชายหนุ่มตอบเสียงเรียบ เขาแต่งงานกับอาริตาเงียบๆ แทบไม่ได้เชิญเพื่อนร่วมอาชีพไปงานวิวาห์เลย แต่ทุกคนก็รู้ว่าเขาไม่ได้โสดตัวเปล่าเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว ยินดีด้วยนะครับ ลูกเกิดมาต้องสวยเหมือนแม่แน่ๆ เตชัดขมวดคิ้ว ลูก อาริตาเหงื่อแตกพลั่ก ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้ร้อน ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ข้างโต๊ะทำงานของหมอวิชาญ อ้าว นี่คุณอาริตายังไม่ได้บอกหมอเตอีกหรอครับว่าท้อง ว่าไงนะ เตชัดช็อก ไม่นึกเลยว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นพ่อคนโดยไม่รู้ตัว หกสัปดาห์แล้วนะครับ ช่วงนี้จะแพ้ท้องง่ายหน่อย ว่าแต่มาโรงพยาบาลนี่มีอาการยังไง ไม่สบายตรงไหนครับคุณอาริตา เออ เสียงของเธอแหบแห้ง กระแอมเบาๆในลำคอ ก่อนจะตอบ เมื่อกี้เป็นลมค่ะ อ๋อ เป็นธรรมดานะครับ พักผ่อนเยอะๆ อย่าเครียด อย่าคิดมาก ร่างกายคุณกำลังปรับตัว ฮอร์โมนในร่างกายก็กำลังเปลี่ยนแปลงด้วย เดี๋ยวหมอให้ยาแก้คลื่นไส้กับแก้เวียนหัวไปกิน กินแล้วจะทำให้ง่วงนอนสักหน่อยนะครับ ค่ะคุณหมอ เธอยกมือไหว้ ในขณะที่เตชัดประคองพาเธอออกจากห้องตรวจ พาไปรอรับยา ตลอดเวลาเขาไม่พูดอะไรสักคำ จนเธอใจคอไม่ดี กระทั่งเสร็จธุระก็ขึ้นรถกลับบ้าน ระหว่างทางเขาได้พูดว่า เธอรู้อยู่แล้วว่าตัวเองกำลังท้อง แต่ก็อยากหย่ากับฉันงั้นเหรอ ค่ะ จิตใจเธอทำด้วยอะไรฮะ เขาตะคอก ปลายตามองเธอแวบหนึ่งด้วยความโมโห ทั้งๆที่ฉันเป็นพ่อของเด็กในท้อง ฉันควรมีสิทธิ์รู้สิ ขอโทษค่ะ แต่ฉันมั่นใจว่าจะดูแลลูกได้ ฉันเป็นพ่อนะ เขาย้ำ คราวนี้เธอหันไปมองเสี้ยวหน้าคมด้วยดวงตาวาววับ พร้อมตวาดถาม ย้ำอยู่ได้ว่าพ่อ อายเพิ่งรู้ว่าคุณหมอคิดว่าเต็งเป็นพ่อของลูกในท้องอายด้วย ทั้งๆที่เคยคิดว่าอายหลายใจ มีผู้ชายมาหาบ้างล่ะ เหมือนจะคิดว่าอายล่าน ฉันไม่เคยด่าว่าเธอล่าน แต่ความคิดของคุณหมอมันสรุปได้ว่าอายล่านค่ะ เธอย้ำ อายคิดว่าคงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะให้คุณหมอรู้ว่าอายกำลังท้อง เผลอๆ เกิดไม่พอใจสั่งให้อายทำแท้งขึ้นมาจะทำยังไง อย่างน้อยลูกก็เกิดมาแล้ว อายไม่คิดจะทำลายชีวิตเขาค่ะ ทำไมต้องคิดเองเออเอง พฤติกรรมของคุณหมอมันชวนให้คิดแบบนั้นนี่คะ ชายหนุ่มบดกรามจนเป็นสันนูน ก่อนหยิบขวดน้ำที่วางข้างประตูฝั่งตัวเองส่งให้เธอ กินยาซะ แก้เวียนหัวคลื่นไส้ เธอรับขวดน้ำมา พร้อมเทเม็ดยาจากในซองใส่ฝ่ามือ แล้วส่งเข้าปาก ตามด้วยน้ำ เสร็จแล้วก็ส่งขวดคืน พร้อมบอกเขาว่า กลับไปหย่ากันให้เสร็จเถอะค่ะ ไม่หย่า เขาพูดเสียงแข็ง คะ คิ้วเรียวขมวด ไม่หย่า แต่เราตกลงกันแล้วนี่คะ ว่าจะหย่า ล้มเลิกล่ะ ฉันไม่มีทางหย่ากับเธอเด็ดขาด หน้าเรียวซีดเผือด ทะ ทำไมคะ คิดจะแกล้งอะไรอายอีกล่ะ ที่ผ่านมา อายก็เสียใจมากพอแล้วนะคะ เธอกำลังท้อง ฉันไม่หย่า แต่ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ให้เธอทำแท้งหรอก รถแล่นมาถึงหน้าบ้านพอดี เธออยากจะเถียง อยากจะถาม แต่ก็ง่วงจนแทบลืมตาไม่ไหว อาจเพราะฤทธิ์ยาที่กินเข้าไป สุดท้ายเลยต้องพาตัวเองไปนอนที่ห้องรับแขกก่อน เพราะไม่สะดวกจะขึ้นชั้นสองในตอนนี้ เธอหลับไปอย่างง่ายดาย เตชัดเข้ามายืนมองเธอตรงข้างเตียง ดวงตาคู่คมที่เคยดุดัน มาตอนนี้อ่อนแสงลง เอื้อมมือไปปัดปอยผมที่ปรกหน้าผากออกให้เธอ ก่อนจะถอยออกจากห้อง เธอบอกว่านาฬิกาถูกอุดมเอาไปสินะ ตอนนั้นก็กำลังโมโห เลยใช้อารมณ์กับเธอ เธอก็ขยันยั่วโมโหเขาซะจริงๆ เรื่องถึงเลยเถิดจนพากันจะไปหย่าที่อำเภอ เตชัดถอนหายใจเฮือก ลองเอากล้องวงจรปิดรุ่นใหม่ ที่สามารถเปิดภาพฟัง พร้อมเสียงได้มาดู และก็ได้เห็น อุดมมาที่บ้านจริงๆ นอกจากจะผลักอาริตาจนล้มแล้ว ยังพูดจาไม่ดีอีก ชายหนุ่มมือสั่น หัวใจเต้นรัวเร็ว หมายความว่า อาริตาคือเหยื่อของพี่ชายเหมือนกันสินะ เธอไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกลวงเขา ไม่ได้รู้เห็นกับแผนการของอุดมเลย เธอเป็นแค่หมากตัวหนึ่ง ที่ถูกบังคับให้เดินมาทางนี้ โดยที่ไม่รู้อะไรด้วยเลย เขาโดนวางยาในเบียร์ ส่วนเธอโดนวางยาในน้ำส้ม มิน่าล่ะ เธอถึงได้เร่าร้อน ราวกับสาวชำนาญรัก ทั้งๆที่ภาพลักษณ์เป็นสาวใสซื่อมาโดยตลอด ชายหนุ่มกุมขมับแน่น เมื่อความปวดร้าวแล่นไปทั่วขมับ บ้าจริง ที่ผ่านมาเขาทำอะไรลงไปวะ เขานี่มันช่าง ช่างเป็นสามีที่เลวจริงๆ เขาหลับตาลง ให้ตายสิ น้ำอุ่นๆมันไหลออกมาเอง นี่เขาทำเรื่องไม่ดีต่อเธอมากแค่ไหนแล้ว เจ็ดเดือน หรือแปดเดือนนะ ที่เธอต้องทนอยู่ท่ามกลางความอึดอัด และเสียใจในการกระทำที่งี่เง่าของเขา ชายหนุ่มเซซังเข้าห้องรับแขก มองใบหน้าสะสวยที่ซูบเซียว ก่อนจะดึงผ้าห่มมาคลุมถึงอกให้เธอ จากนั้นก็ผลุนผลันออกจากบ้าน เป้าหมายคือบ้านของอุดม